سبحانك.
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله
ช่วงครัวฮาลาล
صل وسلم
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง
يا الله على محمد رسول الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي.
น้ำพริกอาริยา น้ำมันพืชเอเมอรัลนิวทรีเบลน ท่านผู้ชมคะ บิบิมบับหรือที่เรียกกันในภาษาไทยว่ายำเกาหลีเป็นอาหารเกาหลีประเภทข้าวชนิดหนึ่งนะคะ อาหารชนิดนี้จะเสิร์ฟมาเป็นชามข้าวสวยร้อนๆ โรยหน้าด้วยนามุนโคจูจัง หรือจะเป็นทเวนจัง ก็ยังนิยมใส่ไข่ดิบ ไข่ดาวหรือจะไข่ลวกก็ได้ แล้วก็เนื้อสัตว์ที่เราได้หั่นบางๆด้วยค่ะ วันนี้ครัวร้านจึงขอนำเมนูบิบิมบับมาเสนอนะคะ ส่วนผสมของเขาก็จะมีซอสโคจูจัง สองช้อนโต๊ะ น้ำสะอาด สามช้อนโต๊ะ เนื้อไก่ เก้าสิบ กรัม น้ำมันงา หนึ่งช้อนชา น้ำมันเอเมอรัลนิวทรีเบลนฉลากสีม่วงสำหรับผัด แครอทหั่นเส้นลวกสุก เจ็ดสิบห้ากรัม เห็ดหอมหั่นเส้นลวกสุก เจ็ดสิบห้ากรัม ถั่วงอกลวกสุก เก้าสิบ กรัม กวางตุ้งหั่นท่อนลวกสุก เจ็ดสิบห้ากรัม กระเทียมสับ สองช้อนชา ข้าวหอมมะลิ สี่ร้อยเก้าสิบห้ากรัม กิมจิ หกสิบ กรัม ไข่ไก่ สองฟอง งาขาวคั่วตามชอบเลยนะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก็เริ่มจากการเตรียมซอสนะคะ ด้วยการผสมซอสโคชูจัง แล้วก็ปรุงรสด้วยกระเทียม แล้วก็น้ำมันงานะคะ เติมงาขาวคั่ว และก็น้ำสะอาด คนจนซอสเข้ากันดีนะคะ ต่อมาเรามาเตรียมเรื่องของไก่ผัดนะคะ ตั้งกระทะ พอกระทะร้อนแล้วให้ใส่น้ำมัน เอเมอรัลนิวทรีเบลน ฉลากสีม่วงสำหรับผัด กระเทียม จากนั้นใส่ซอสโคจูจัง ผัดสักครู่หนึ่ง จากนั้นใส่ไก่ลงไปผัด
يوم جميل عيد سعيد عيد سعيد يوم جميل يوم فرحان عيد سعيد. This day of rejoicing, this day of peace, did only you make
แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ
عيد سعيد يوم فرحان يوم جميل عيد سعيد عيد
ขั้นตอนของการเตรียมผักนะคะ โดยการตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันและกระเทียมลงไป
عيد سعيد. All over the world, under the big blue sky, Muslims unite.
จากนั้นใส่ผักลงไปผัด การผัดผักนี้ให้ผัดแยกชนิดกันทั้งสี่ชนิดนะคะ เพื่อให้มีคุณค่าทางโภชนาการและรสชาติที่ดีมากยิ่งขึ้น การเตรียมผัดผักถือเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เพื่อให้ผักแต่ละประเภทได้สุกอย่างทั่วถึงและคงความกรุบกรอบไว้นะคะ
Families are gathering, remembering Allah, and that His love is the greatest by far. All praise for you, Allah, all thanks to you. The joy of Eid comes only from you. عيد سعيد يوم فرحان يوم جميل عيد سعيد عيد سعيد يوم جميل يوم فرحان عيد سعيد.
ต่อมามาถึงขั้นตอนของการเตรียมเสิร์ฟสำหรับหนึ่งที่ด้วยการตักข้าวใส่ถ้วยประมาณสองทัพพี นำผักที่ผัดเรียบร้อยแล้วทั้งสี่ชนิดลงไปวางเรียงกันแบบนี้เลยนะคะ
عيد سعيد يوم جميل يوم فرحان عيد سعيد. All over the world, under the big blue sky, Muslims unite to worship Allah. It's a time
แล้วก็ตามด้วยกิมจิ
time of peace. Muslims are singing praises to Allah. Allah
ตักไก่ผัดลงไปวางนะคะ
La ilaha illallah, Wallahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
จากนั้นวางไข่แดงลงไปหนึ่งฟอง
Gathering, remembering Allah,
แล้วก็ราดด้วยซอสโคจูจังที่เตรียมไว้
All praise for you, Allah, all thanks to you.
โรยด้วยงาขาวคั่วตามชอบเลยค่ะ
Comes only from you. عيد سعيد يوم
เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บิบิมบับพร้อมที่จะรับประทานค่ะ
عيد سعيد يوم جميل يوم فرحان.
เวลาในช่วงครัวฮาลาลวันนี้หมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่วันจันทร์หน้า จะมีรายการอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Akbar, Allahu Akbar.